โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มันชันนะเนี่ย เพชร รอหน่อยรอหน่อย รอหน่อยลูกรอหน่อย <laughs> แหม มีความว่องเว้ย โอ้โห รอย่าด้วยนะรอย่าด้วย เพชร รอด้วยครับรอด้วย <laughs> โอ้โห แม่แข็งแรงมากเลย เจ้าเพชร <laughs> และแล้วก็ก็เราก็ ขึ้นมาถึง สันเขื่อน คันดำ สุขของเรายามเย็นเห็นตะวันลับขอบฟ้าที่บางพระบ้านเรา สวยงามสวยงาม สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีแล้ว